เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Primitive Brothers นะครับนะ วันนี้เนี่ยเรามาลุยกันในด่านที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ต่อจากเมื่อวานเนาะ เมื่อวานเนี่ยเราก็ได้โทเทมมาแล้วนะครับเนาะแล้วก็อารยธรรมของเราเนี่ยก็เป็นอารยธรรมกวางนั่นเองฮ่อต่อไปก็จะเป็นวัวนะครับ ก็ใช้เยี่ยมกันนะเลเวลหกร้อยกว่าเลยนะครับหกร้อยแปดสิบเอ็ด ตีกลมๆก็สักเจ็ดร้อยนะฮะ และในวันนี้นะครับการไปจนภัยของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ เราจะพา ชายหนุ่มคนนี้เนี่ยไปเจอกับอะไร เดี๋ยวเราไป ลุ้นกันในวันนี้ฮะ อย่างแรกเลยคงต้องรับของรางวัลกันก่อน ฮ่อ ได้มาพอสมควรนิดหน่อย แล้วก็กดรับเพชรทั้งหมดด้วยนะครับ อืม หีบก็ยังไม่ได้เปิด แล้วก็อัพกันก่อนเลยแล้วกันนะ อย่างแรกที่น่าอัพเลยก็น่าจะเป็นในส่วนของ ป้อมปืนก็ดีตัวคนก็ดีนะครับ แต่ว่าป้อมปืนเนี่ยก็ทำให้เรายืนสบายๆ แต่ว่ายังไม่อัพก็ได้ เพราะว่า เราเนี่ยกำลังสบายนะครับ แบบว่าตอนนี้ damage เรามันมากละ เอาละเราคงจะต้อง สู้กับเจ้าบอสด่านนี้ซะหน่อยแล้วล่ะไอ้เจ้าเม่น อ๋อคุณยายเม่นตัวม่วงเชียร์นะครับ จัดไป โอ้ เขาก็ตีเรารัวๆนะ โอ้ ตัวต่อมาที่เราเจอก็คือตะขาบโบราณนั่นเอง ทางเรามีเยอะอัพตัวละครไปก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันใช้ต้องหกร้อย จัดไปยาวๆไม่พอนะ ได้แค่ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่ไม่เป็นไร เราสู้กับบอสได้สบายๆอยู่แล้ว จัดไปพ่อตะขาบโบราณว่าอย่างนั้น จัดไปทุกคน โอ้โห ยืนสบายสบาย แล้วเจอกับอะไรอ่ะ นาโนไทไทแลนนัทเหรอ ทำไมชื่อมันดูแปลกๆ มีการอัปเกรดเลเวลด้วย ตรงนี้เนี่ยเน้นตังรัวๆเลย คะแนน skill ที่เหลือเนี่ยบวกสองเลย อัตราได้อุปกรณ์ อัตราได้ชิ้นส่วนป้อมปืนนะทุกคน อัพขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้โห เยี่ยมเลย เราอัดไปก่อน ได้รับทงรับทอง อะไรก็ว่าไป ที่เหลือเราค่อยไปอัพกันทีหลัง มันต้องการทองในจำนวนที่เยอะมาก เอาละเราสู้บอสไปเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าด่านที่ สี่สิบหก เนี่ย เราจะได้ slot machine นะครับ มา เกลอนาโนไทแลนแลนนัทใช่ไหม มันอ่านยากๆอะนะ ตัวเหลืองมาเชียเพื่อน เออ แล้วก็โดนป้อมตีสองทีตาย โอ้มัน อ่านยากมากรู้แต่ว่าเป็นนกแล้วกันนะ โอ้โหศัพท์ทางการอ่านยากจัดฮะ ในเมื่อมันอ่านยากไอ้นกยักษ์ตัวนี้เราก็จัดการเลย พี่สาวเควสซันโคซันโค อันลัดเลยโอ้โห โอ้ยตัวเบลอเลย โอ้สองเม็ดก็ตายสไปโนซอรัสไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อใช่หรือไม่ จัดไปตบมันเข้าไป โอ้ดูตัวนี้สิตัวสีม่วงเนี้ยอือหือแต่ป้อมปืนเราแรงกว่า เอาละเรามายันด่านที่สี่สิบหกกันแล้วโอ้นี่เป็นโซนน้ำแข็ง ใช่ไหม วัวมัดนะครับอืมตัวนี้เคยเจอในอาร์คด้วยนะ เอาล่ะเราไปดูในส่วนของเมืองกันบ้างฮะเมืองนี่มีอะไรเปลี่ยนไปฮะมีตลาดที่เปลี่ยนไปใช่ไหม แล้วก็มีโรงพยาบาลฮะเอาละเรากดใช้เพชรไปเลยแล้วกันนะตรวจร่างกายทีเดียวสี่สิบนะครับ สบายๆโรงตีเหล็กพอทัดนะครับพอทัดนี่คืออะไรฮะ โอ้หอคอยคือร้อยชั้นนั่นเอง ไอ้นี่ได้ไอ้นี่ใช่ไหมได้หีบนะครับ มี พี วี พี ที่เปิดอยู่ ไหนดู พี วี พี สิ ก็ นิดหน่อย เราสู้กับคนนี้แล้วกันนะ damage ไม่ห่างกันมาก เยอะ เอาตายเลยเหรอตีทีเดียวตายเลย ไหนมันหกร้อยไม่ใช่เหรอ งงเอาละเราจะทำยังไงกับเจ้าวัวตัวนี้ดี อัพก่อนแล้วกันอัพตัวละครก่อน ว่ามันได้นิดเดียวเอง ห้าร้อยแปดสิบกว่างั้นเราฆ่าบอสไปเลยฮะ โอ้ โอ้ถึกอยู่นะ โอ้เราได้ slot machine มาใช่ไหม อ่ะเราเจอตัวอะไรหมีขั้วโลกเรามาที่ขั้วโลกก็เหรอเนี่ย เอาล่ะ slot machine ใช้โอ้ ใช้เหรียญ เหรียญดาวเหรอเอามาไงกดทีนึง เงี้ยวไม่ได้เลยเลย กดอีกทีนึง โอ้ ได้เพชรห้าให้ตายเถอะ โอ้โห โอ้โหเป็นหีบก็ไม่ได้นิดเดียว โอ้โห อีเพชรห้านี่ออกบ่อยนะ โอ้โห ยับเลยทุกคน โอ้โห ยับเยิน หีบมาโอ้โหอีกนิดเดียวมันไม่ได้หีบ เออให้ตาย แต่ก็ได้ตังค์ แต่ไม่ได้หีบไอ้บ้าเอ้ยเจ็บปวดมากอัพเลเวลก่อน เป็นห้าร้อยแปดสิบเก้าแต่เจ้าหมีโคโรคตัวนี้กันเหรอด่านที่ห้าสิบเอ็ดจะได้การยกระดับขึ้นมาแล้วก็ตะกี้มี โรเรตนี่คือด่านที่พันห้าเลยนะมันไกลมาก จัดไปพ่อหมีโคโรคดูท่าจะโกรธมากด้วย โอ้ยตัวเบลเลอร์ ตัวใหญ่เกิน อ้าวเราเจอแมมมอสน่ะในการต่อสู้นี้มันดูตัวเล็กกว่าหมีโคโรคตัวตะกี้อีกนะ จัดไป โอ้ให้ตาย โอ้ถึกมากถึกมากเล่นไปทำเป็นเล่น ยูไทรันนัสเหรอมันเป็นไดโนเสาร์ประเภทไหนกันเนี่ยโอ้ ให้ตายแต่มันก็ดูดุร้ายมากเลยนะ ดูเล็บของมันสิ เป็นบรรพบุรุษของไก่หรือเปล่า ไม่ไม่ไม่นี่ป้อมปืนเอาตีแรงแต่ทำไมหอกเรามันเบาเหลือเกิน อืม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 พอฮะเราสู้เลยดีกว่าลุงยูไทรันนัส เออ ชื่อก็แปลกๆสีก็แปลกๆป้อมตีแรงกว่าเราอีกอะทุกคน อันต้าซอรัสนะครับคล้ายๆอันต้าแมนใช่ไหมอืมไม่เกี่ยวนั่นมันอันต้าซาวโอ้โหดูเซนต้าตัวนี้สิ ตัวเบลเลอร์เทอร์เลยทุกคน เอาละในเมื่อมันตัวใหญ่เกะกะเราก็จัดไปเลยนะอันต้าซอรัส โอ้ตัวโตจริงๆนะทุกคน เรียบร้อยตาย มาที่ด่านห้าสิบเอ็ดแล้วโอ้เป็นลาวา เกิดดึกดำบรรพ์ฉันต้องการโจมตี monster เร็วขึ้นและแรงขึ้น ฉันต้องกินโปรตีนเพื่อปรับปรุงพลังกล้ามของฉัน ห้ามีการ ออกกำลังกายกันด้วย ยกระดับพลังกล้ามทำให้การโจมตีของคุณเร็วขึ้นและปรับปรุงการทำงานของอุปกรณ์และอุปกรณ์เสริมของคุณ นี่คือ รับรางวัล คืออะไร ลองใส่การ์ดเกาะหุ้มอก ฝ่ามือ แต่ละอัน นี่ไง ยกระดับอาวุธจัดไปกินอกไก่เพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อ
Oh yeah!
โอ้เย่ ให้ตายเป็นอะไรที่วิเศษมากกับการกินอกไก่ หกร้อยแล้วทุกคน แล้วอีอกไก่เนี่ยเราจะหามันได้จากไหน นั่นแหละประเด็น เอาละเราเจอกับใครเอ่ย มันชื่ออะไรเนี่ย Archaeopteryx เหรอโอ้ยชื่อมันอ่านยากมากทุกคน เป็นไดโนเสาร์ตัวเล็กๆนะนะ จัดไปฮะ ก็มันตีไวมากแต่เลือดเราไม่ลดเลย ช่างแข็งแกร่ง โทเทมเนี่ยมีอัปเกรดได้ใช่ไหมเอาอันนี้เป็น อันนี้มากกว่าเป็นการอัพเลเวลต่างๆมากกว่า ป้อมปืนโทเทมฮะความเสียหายลูกสมุน ความเสียหายบอส เราสามารถอัพเพิ่มเพิ่มได้ใช่ไหมอู้นี่เลย ความเสียหายบอส โอกาสทำ critical ความแม่นยำ อันนี้มีความเสียหายลูกสมุนบวกอีกความเสียหายบอสบวกอีก จัดไปโอ้ เป็นทิแรโนดอนทิแรโนดอนใช่ไหม เป็นนกขี่ได้นั่นเองในอาร์คเราก็จับมาบ่อย จัดไปจัดไปเรียบร้อยตัวแตก โอ้โหนี่มันคือตัว เทอริซิโนซอรัส เป็นไดโนเสาร์ประเภทไหนก็ไม่รู้กินเนื้อหรือเปล่าเนี่ยแต่อย่ากินเราเลยนะ เราไม่ค่อยอร่อยหรอกเราเป็นคนดวงไม่ดีด้วย ปาไปปาไปฮะปาไป เอาละจัดไปฮะด่านที่ห้าสิบหกเนี่ยจะมีการท้าสู้บอส ฉะนั้นเราต้องจัดไป ฮ่าเรียบร้อย ง่ายๆสบายใช่ อามากาซอรัสเหรอ มันเป็นไดโนเสาร์อยู่ในน้ำเปล่า โอ้ดูดิ ตัวนี้ดูหน้าเกรงขามฮะ แต่ก็ตายอยู่ดี ทีเล็กฮะ ไหนดูตัวทีเล็กสิ โอ้ นี่คือจุดขายของยุคจูราสสิกเลย นั่นก็คือทีเล็ก อืมถึกด้วยนะโดนหอกไปขนาดนี้ยังยืนได้ทุกคน อย่างถึก ถึกมาก แต่เราจะสู้ ไม่ห่วงอยู่แล้วเพื่อนตายไปเสีย เรียบร้อย ห้าสิบหกแล้ว นี่ไง ท้าสู้บอสปราบปรามเพื่อรับวัสดุที่คุณจำเป็นต้องใช้ในการยกระดับกล้ามเนื้อของคุณ โอ้ มันอยู่ตรงนี้นี่เอง เรามาหาโปรตีนกัน ไปที่พอทัศน์ฮะ แล้วก็ท้าสู้บอส นี่คือบอสตัวแรกใช่ไหม เข้าไป ตายไวมาก ด่านต่อไป ตายไวเกิน ด่านต่อไปอีกได้ไหม มันเริ่มถึกขึ้นหรือเราคิดไปเองมันเริ่มถึกขึ้นนะ คิดว่า เราน่าจะสู้ได้ โอ้ จะไม่ทันละ โอเคยังไหว แต่ถ้าตัวต่อไปนี่เหมือนจะรากเลือดแล้วแหละทุกคน อาจจะต้องอัพให้มัน เข้มแข็งกว่านี้ โอ้ แบ่งเป็นทวีปด้วย ด่านต่อสู้ด่วนด้วยนะ ในส่วนของด่านที่หกสิบเอ็ดนะครับ อ่า ตรงนี้เราอัพป้อมปืนเพิ่มได้ไหม เพื่อให้ดูดีขึ้น อ้อ เป็น ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วนะ กับการผจญภัยในรอบนี้ ก็ไปกันมาหลายด่านจ้ะ หลายด่านมาก ด่านนี้เลยอ่ะ นี่เลย นี่คือทวีปความแจ่มจรัสนะฮะ อยู่ในโซนภูเขาไฟใช่ แล้วก็ย้ายมาด่านที่ห้าสิบหก ร่องลึกก้นมหาสมุทรมาเรนานะ โอ้ น่ากลัวมาก แล้วต่อไปล่ะ ยังไม่ผ่านก็ต้องผ่านก่อน โอเคแล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไป ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ